เฮ้ยผีมีมีกาปูด้วยคนโอ้ยเหล็กเหล็กน้อยเหล็กน้อยคนเหล็กน้อย โอ้ยรีโหลดรีโหลดอย่าอย่า อย่ายิงหัวมันยิงหัวมัน มันจะฆ่าเพื่อนเรา นี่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 เจ้าผีปีศาจ เฮ้ยมันเดินมาหาผม อุ้ยอู้พังเลยเหรอเออมันเอาเพื่อนไปกินเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมเลยครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันนะครับทุกคนโอ้โห เย่เย่ตอนนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อรถไฟผีสิงนะทุกคน โอ้โหก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันนะนี่มันมีปืนด้วยแล้วก็ยา แล้วเขาทำอะไรอ่ะครับทุกคน เฮ้ยนี่มุมมองจะมายิงปืนได้นะตอนนี้เหลือประมาณสามสิบสามสองวิ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ครับคืออะไรก็ไม่รู้นะลองดูหน่อย พูดอะไรอ่ะโอ้ยเขาขายปืนทุกคนปืนนะซึ่งการปืนเฮ้ยซื้อปืนด้วยเหรอ ซื้อได้เหรอ เฮ้ยซื้อได้ด้วยทุกคนไหนอ่ะเขาก็ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกันนะเอาทุกคน โอเค มันมีรถไฟด้วยเหรอมีรถไฟโอเคเลย และเอาตรงไหนอ่ะคนอ๋อตรงนี้ใช่ไหม เอา ออกไปแล้วอ่ะ แล้วนี่ผมก็ยังเล่นเป็นนะผมก็เพิ่งเล่นนะเฮ้ยร้านค้ามันกดได้เลยก็เนี่ย อ้าวโหอยู่นี่ เฮ้ยเพื่อนทำไมอยู่นี่อ่ะเฮ้ยมาแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยเหลือสี่นาที แล้วได้ไฟ มีอะไรอุ้ยมีที่เก็บปืนเหรอ ไม่ใช่มันกระสุน อ๋อที่เก็บกระสุน เก็บเก็บ ขอเยอะๆแมกกาซีนเยอะๆ เปิดประตูได้เปล่าเนี่ย เฮ้ยเปิดได้ด้วย เออคันได้ยังไงทุกคนผมถือปืนไปก่อนแล้วน่ะ เฮ้ยอีเฮ้ยผีคน เฮ้ย นี่ไงคนรถไฟ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยเฮ้ยผีผีรถไฟมาตรงนี้เลยอะคน ไอ้ ประตูพัง อยู่ก็มาหาเร็วมากทุกคนอยู่ก็มาตายแล้วอะ เอ้ามันตายเร็วอย่างนี้อะ เออมาสำรวจดีกว่านะ อ่านี่คืออะไรอะเครดิตเหรอ เอออะไรน่ะเออน่าจะ คนให้ตังค์หรือเปล่า อ๋อน่าจะเป็น ผู้สร้างเกมนะครับทุกคน นี่เราถือปืนครับบุกคนบุกมา มองคนที่หนึ่งนะ เอออันนี้คนขายรถไฟใช่ไหมนะเดี๋ยวรถไฟ อะไรเนี่ยอ๋อขายรถไฟยันลือแต่ตังค์ไม่มีอะนะ นี่อะไรให้มันเอ้ยมีคนอยู่แถวนี้พูดคุยซะหน่อย อันเนี้ย ในจุดลูกตัวนี้และให้เอาแสดงให้เห็น อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็พูดเลยกัน ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกเลยนะ ได้มีอะไรสำรวจบ้างอ่ะเหลือกันสองนาทีแล้วเนี่ย อีกสองนาทีเนี่ยผมรอแล้วกันนะ ไฟมาแล้วอ่ะรถไฟมันมาแล้วทุกคนนี่ รถไฟขบวนนี่ เออลองขึ้นมา เร็วเร็วเร็วรถไฟมันไม่มาทีไปไปไปเข้าไป อ่ะอย่างเหลืออีกหนึ่งนาทีเหรอนี่ซึ่งกันรอแล้วนะ สงสัยเราต้องรอขบวนรถไฟใช่ไหมเนี่ย มีอะไรบ้างอ่ะแล้วก็คนนี้เราก็ ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะ อ๋อนี่มันเครดิตเออผมลืมไปเลยเนี่ย และนี่คืออะไรนี่คือแผนที่ใช่ไหมอ่ะ ไหนขอดูหน่อย เราจะไปไหนกันเหรอ อันนี้คือปืนใช่ไหมเออเรามีปืนนี่คือร้าน เออเราไปสถานที่อื่นๆเหรอหรือว่านี่คือสถานที่ที่เป็นปืนใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยคนเนี่ย ผมมันเอ้ยปืนนี่มันเล็งได้ด้วยเออก็เล็งหัวเดินช้าคนเราย่ออยู่เปล่าเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะแผนที่ตำนานเหรอมีอาวุธและรถไฟประเพณีแล้วก็ การแพทย์ อ่าฮะแล้วก็มีแคมป์ด้วยนะ แล้วยังไงต่อคน เออเหลือไม่กี่วิแล้วเนี่ย เออเรากำลังซื้อปืนด้วยอ่ะมีปืนเพียบเลยนะขอตังค์ได้เปล่าเนี่ยอืมไม่ให้หรือไงเนี่ยชิบหายแล้วนะ ห้ามให้แล้วนายตั้งตั้งเยอะตั้งแย่เนี่ยกูเซก็เอามาด้วยเนี่ยไม่เจอไม่เกลือตัวขโมยได้ไงเนี่ย สงสัยเขาไม่น่ากลัวแล้วมั้งตู้เซฟก็อยู่กับเขาอะนะ เร็วเร็วเร็ว ฉันรออยู่นะเนี่ยเล็งปืนเนี่ยโอเค ออกขบวนรถไฟ เฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ยคนเห็นเพื่อนเราเปล่านะ เอาละโอ้โหสี่นาทีเอาละ เราจะเร่งและเราจะเดินช้านะ ผมจำได้เลยว่าผมตายเพราะอะไรผมต้องรีบวิ่งหนี หนีเร็วเปิดประตูโอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมผมอยู่บนนี้ เฮ้ยผมอยู่บนหลังคารถไฟทุกคน เฮ้ย และอะไรต่อ ผมก็สามารถยิงผีบนนี้ได้เลยใช่ไหม ไหนอะผีเฮ้ยนั่นไงผีตั้ง เฮ้ยผีมี มีกาปูด้วยคุณโอ้ยเล็กเล็กน้อยเล็กน้อยคนเล็กน้อย โอ้ยรีโหลดรีโหลดอย่าอย่า อย่ายิงหัวมันยิงหัวมัน มันจะฆ่าเพื่อนเรา นี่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 เจ้าผีปีศาจ เฮ้ยมันเดินมาหาผม อุ้ยโอ้โหพังเลยเหรอเออมันเอาเพื่อนอะไรกินเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย ไปไปไป ไปแล้ว ผมหิวหิวหิว มันไปแล้วใช่ไหมอ่ะมันไปแล้วอ่ะ เก็บเก็บกระสุน ผมยังหิวจะตายอ่ะหิวยังไงโอเคหิว หิวหน่อยมีใครอะไรยังมีอุ้ย มันมาแล้วอ่ะ ไอ้ เอ้ยช่วยด้วยไอ้ผมโดนกิน เฮ้ยรถไฟเหยียบเฮ้ยรถไฟกามปูทุกคน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เฮ้ยแต่ก่อนนะ เรามีตังกี่บาทนะ ขอดูหน่อยว่ามีตังกี่บาท เร็วๆหน่อย นี่พูดไหนเนี่ยโอเคฉันมีตังกี่บาทแล้วเนี่ย อุ้ยมีตังหนึ่งร้อยเลยเหรอ จะซื้อปืนอะไรดีทุกคน เอ่อลูกซองเหรอ ผมอยากได้ปืนรัวปืนนี้ อืม ตังค์ไม่พอทุกคน ไม่มีตังค์เหลืออะไรวะ เออไม่มีตังค์ผมรอตามมาครับ เฮ้ยทุกคนดูนะสิครับทุกคนเหมือนมันเป็นสถานที่ใหม่เลยอ่ะเออที่ผมคิดว่าทุกคนนั่นน่ะมีที่ใหม่แล้วอ่ะวิ่งลงไปดูทุกคนมันคืออะไรนะผมอยากรู้จังเลย วิ่ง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 เออรถไฟมาพอดีเลยอย่ามาก่อนนะ ฉันกำลังไปหาไอ้นู่นอ่ะ เฮ้ยมันเปลี่ยนถ้ามันมาปุ๊บมันจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่อ่ะ ลอยนะ ติดติดเสาไฟ เดี๋ยววันนี้ เหลือแค่หนึ่งนาที เราต้องวิ่งให้ไว อย่า วิ่งมีคนด้วยตรงนี้ อันนี้คืออะไรอะร้านค้าเหรอ อะไรอะ ผู้ซื่อสัตย์ฮะ อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยว เออคุณ จะเปิดนี่เลยเนี่ยโอเค ก็ไม่เข้าใจนะผมต้องเปิดนั่นทำไมเฮ้ยนี่ไง ร้านปืนใช่ไหมขายปืนอีคีหรือเปล่าน่ะ นะ พูดอะไรนะ นะ เอานี่คือปืนนี่เหรอ เดี๋ยวฉันขอบอกเลยว่าฉันต้องซื้อแน่นอน เดี๋ยววันนี้มาที่เดิมนะ ซื้อซื้อไว้ เออตังค์เยอะแยะไม่ต้องห่วง จะเปลี่ยนปืนยังไงอะ เปลี่ยนไม่เป็นนะ เฮ้ยผมยังไม่เข้าใจระบบปืนดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปที่เดิมเปล่าวะ มีการใส่อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนผมใส่ไม่เป็น ตรงนี้ก็มีอะไรใช่ไหมโอเค เหลือแค่สิบนาทีทุกคนเสร็จตรงนี้หรือเปล่าปืนอ่ะ ปืนมัน บลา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 เร็ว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 ไม่นะรถไฟนู่นแล้วอ่ะ เออเอามันเอาปืนยังไงผมเอาไม่เป็น เดี๋ยวสั่งมันเถอะนะ แล้วก็ไปสู้กับเจ้าผีนั่นเลยกันนะคือใช่ไหมอุ้ยเป็นลูกโม่ครับเออเก็บลูกสุดไปก่อนแล้วเจ้าผีรถไฟมันมาหาเราอะนะ เฮ้ยเพื่อนไปทางนี้เหรอซึ่งไปทางนู้นเหมือนกันน่ะ เห็นเพื่อนมาทางนี้เราก็ต้องรีบไปเลย เฮ้ย การแพทย์พยาบาลเราต้องมีนี่ยาด้วยนะ เพื่อนไม่ไปเหรอ มันมาแล้วอ่ะ เฮ้ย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 อย่าตกรางอย่าตกราง อย่าตกรางรถไฟเพื่อนอย่าบัง อย่าจะตกรางรถไฟน่ะอย่าบังนะ นี่นี่นี่ ยิง โอ้ยแรงมันดีจังเลยคนเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะไปไปไปเพื่อนอย่าบังดิ ไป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  go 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 อย่าอย่ามัวเก็บลูกศรเพื่อน เออมันมาแล้ว มาตามใครก็ไม่รู้แต่อย่าตามผมเถอะ สวยแล้วสวยแล้ว วิ่ง go go อย่าตกราง โอเค ยิงยิงยิง โอ้ยอุ้ยมันไปแล้วอ่ะ ฮะมันไปแล้วทุกคน มันขึ้นบนนี้ได้เปล่าอ่ะเออไม่ได้ใช่นะ นี่นี่คืออะไรตังค์เหรอเก็บเลยเก็บตังค์ให้เป็นตังค์เนี่ยผมรีบเก็บเลยนะ ของฟรีนะ ต้องรีบเก็บเลย เออ ของฟรีแต่ต้องแลกกับเจ้าผีรถไฟใช่ไหมเนี่ยใครก็ได้ช่วยดีเดี๋ยวไปโดนกินนะ มันไม่อยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยขึ้นได้ เฮ้ยผมขึ้นได้เออตกตกตกเฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้น โอเคอะ เฮ้ยเราต้องสมดุลหน่อย อุ้ยไม่อุ้ย อะ นี่ตกรถไฟก็ตายเลยเหรอเนี่ยเออตายตายแบบมั่วมากเฮ้อ เราจะซื้อปืนอะไรดีคุณ ผมก็คิดไม่ออกนะว่าปืนอะไรแรงแรงดีอ่ะปืนนี่มันก็แรงดีเยอะเกินไปนะ อืมไม่มีแต่ซองอ่ะทุกคนมันมีแต่ซองอ่ะมันมีปืนอื่นนะต้องต้องรีบไปแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนสถานที่เปล่าเนี่ยเออมันเปลี่ยนสถานที่อ่ะ เออเราสามารถซื้อปืนปืนใหม่ๆแล้วใช่ไหมมี อาร์ พี จี เบานั่นเหรอเฮ้ยกลับหลังสินั่นแหละตรงไปตรงไป เออคนเห็นลงไหมอ่ะดูไปดูไป เออไปตังเยอะขึ้นอ่ะเออ เปิดประตูไม่เปิดไม่เปิด ไม่เกี่ยขึ้นเลยด้วยช่างมันเถอะเราจะเอาปืน ผมซื้อปืนครับผมซื้อปืนผมซื้อปืนมีปืนอะไรขายไหมเปล่า เออ อุ้ยเอเคของทุกคนตังค์ไม่มี อุ้ย พี่คือเขาขอปืนหรือเปล่าครับแม่ ไม่หายแล้วนะเฮ้ยแค่ปืน เอ เค หนึ่งอันเองจะขี้งกไปไหน เออหนึ่งเก้าร้อยบาทมีแค่หนึ่งร้อยบาทเนี่ย เยี่ยมไหมนะเอาปืนมา บ้านไหนก็สูงนี่นะเนี่ยคือร้านปืนเลยอ่ะ นายมี อาร์ พี จี สักลูกของลูกเปล่าอ่ะขออันสองอันเนี่ยโอ้นายขี้งเลยเนี่ย เออตังค์ไม่พอทุกคนผมต้องเล่นยาวๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนด้วย มีปืนอะไรที่ถูกถูกมั่งอ่ะที่แรงแรงอ่ะยิงเดียวผีตายอย่างนั้นนะ มันไม่คงไม่มีหรอกมั้ง อะไรเนี่ย เขาได้เป็นผู้รักษาประตูเขาขอผมบอกมานะเฮ้ยเปิดเปิดสิประตูก็แน่นหนาจังนี่ขายเนี่ย ภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออกนะ เฮ้ยเพื่อนอุ้ยประตูผีสิง เฮ้ยเปิดสิเออเพื่อนเขาเปิดกันง่ายอย่างนี้ทุกคนผมเปิดก็ยากละ ไปไป เออรถไฟหายไป ผมตามไปเลยนี่บอลเยอะ เยอะกระโดดลงไป เตรียมตัวพร้อม ผีนะปาตัวเองไงคน เก็บเก็บ อันตรายสุดแล้วคนหลังสุดเนี่ยผมตายตายแล้วมันได้เลย ผมตายตรงไหนอ่ะ อุ้ยตกใจเพื่อนนายจะแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่เอานะเพื่อนฉันกลัว ผมไม่อยากลงไปอีกอะ เก็บของเก็บของพยาบาล เออ เห็นแล้ว นั่นไง เห็นเลือดมาเลยอย่าไปประตูสิ โอ้ยไม่หาเดินนะ อุ้ยประตูผู้คนนี้ประตูเปล่าเราต้องไปเผชิญกับเจ้าผี อู้เห็นเลือดเลย โอ้ยประตูก็ยิงไม่ออกอ่ะเก็บสุนผาไปแล้วนะสองทาง โว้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  ประตูพัง ไม่นะเพื่อนจัดการมาเลย ฉันยิงมันเอง โอ้ยรีโหลดอย่าลืม ลูกศูนย์ก็มีจำกัดด้วย มันตามไปแล้วอุ้ย โอ้เป็นรูโบเลยเก็บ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 ทำความสะอาดหน่อยฉันเก็บให้เอง อย่ามาเขานะมานี่ตกใจเลยนะ โอเคเก็บ เพื่อนเก็บงานจังเลยเพื่อน เก็บไม่เก็บมาทุกคน มาแล้ว มาตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะกลัวแล้วเนี่ย นี่ไงเจ้าผีปีศาจรถไฟอย่า อย่าอย่าอย่าโอ้ยเราเป็นประเด็นนะนะ อย่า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 อุ้ยนี่ไงยิง damage แรงเลยผมจะฆ่าพี่เจ้านี่ตายแน่นอนเพื่อความสันติสุข โดยสารที่สุขนะ อย่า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 เฮ้ยมันไม่โดนนะวันนี้มันอะไรกันเนี่ยกำแพงต้องโหนยังไงอะน่ะ เฮ้ยก็ไม่กล้าลงนะ และเออตัวปืนออกมาแล้วก็ยิง ยิงสิ เอาลูกศูนย์หมด ทำไงอ่ะมาวิ่งดีครับ มันตามมาแล้วโอ้ ว้า เสียงเพื่อนโดนฆ่า อุ้ยผมขึ้นมานี่อุ้ย ขึ้นบนหลังคาได้แล้วผมจะไม่เออไม่ไม่ไปแล้วผมตายอีกแน่นอน ไปเพื่อนเราต้องการกระสุน no โอเค ละเรามีลูกศรแค่แปดนัด ลูกศรแปดนัดก็ฆ่ามันได้นะ โอเคเพื่อนเราลูกปูนก็เหมือนกันนะปืนเดี๋ยวเพื่อนเราเอาของหมดแล้วอ่ะ เพื่อนเราตายหมดแล้วเพื่อนทำไงกันดี เอาทำไงเพื่อนมันไงเราจัดการมันอยู่เราต้องรีบไป อย่า อุ้ยเกือบอุ้ยทุกคนนึกอะไร อุ้ยใครมันยิงผมอ่ะมันยิงปืน ปืนนี่มันอะไรเนี่ยแล้วไฟ สงครามหรือไงทุกคน เออมันยิงปืนเป็น อาร์ เอ เค เลยอ่ะเป็น เอ็ม สิบหกอ่ะ ปืนติดป้อมปืนไม่รู้ด้วยนะ อะไรจะได้ขายปืนแล้วนะโอ้ได้เลยเออก็ทำไมเนี่ย เอ้ยจะเอาปืนอะไรลึอืมฉันต้องการปืนที่ เล็งไก่ แต่ ตังค์ไม่พออ่ะมีปืนที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหมอ่ะฉันรู้เลย เออ มันมีคือให้เรารับไหมอ่ะ เนี่ยมันเอายังไงเนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นนะเนี่ยเก็บตรงไหนอ่ะ เออมาพอดีเลย นี่ไงได้ตังค์ยี่สิบแล้วอ่ะ แต่เอเคผมไม่ได้ซื้ออ่ะผมไปสถานที่ต่อไปแล้วอ่ะทุกคน คือมีตังค์ยี่สิบสี่บาทอ่ะร้อยยี่สิบบาทจนมากเลยตอนนี้ เราจะเข้าปืนอะไรจะปืนนี่นะ damage ของจะแรงนะมั้งเลยไปยิงรั้วด้วย นี่ไง เนี่ยผมมากดแล้วอ่ะมันไม่ได้อ่ะ บอกว่ามันเอายังไงผมเอาไม่เป็น ใครก็ได้ กดตรงไหนอ่ะกดตรงนี้เหรอกด save มานะ ผมงงอ่ะคุณ ให้กดตรงไหนตรงนี้เหรอนี่ก็ไม่ใช่นะ เฮ้ยงงอ่ะมันเอากันปืนยังไงเนี่ย แล้วผมกดตรงไหนจะไม่ได้แล้วทุกคน จะซื้อรถไฟดีไหมรถไฟก็แพงจะตายอ่ะ มันต้องมีที่เปลี่ยนปืนเออมันต้องมีที่เปลี่ยนปืนสิ เออกดไม่โดน มันต้องมีที่เปลี่ยนปืน อะไรเนี่ย โหวตเหรอ นั่นจะโหวตอะไรกันน่ะ ไม่นะ เจอ ผมเปลี่ยนปืนไม่เป็นคุณโหถ้าเปลี่ยนเป็นผมก็ยิงได้รัวๆแล้วน่ะ ที่เป็นนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับใครใครที่อยากให้ผมเล่นอีกนะครับก็ลืมบอกด้วยครับผมขอไปนะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย